ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเดินทางมาบ้านพ่อใหญ่หญิงนะครับเนาะเป็นวันพระใหญ่ครับ วันพระใหญ่เพิ่นว่า8ค่ำเพิ่นว่าครับ8ค่ำมื้อสำคัญ FC ก็แนะนำมาให้บ่าวแอมนี่นอนค้างคืนกับพ่อหญิงแหน่บัดหาได้เลข3ตัวว่าซั่น บ่าวแอมก็ได้เดินทางมาบ้านพ่อใหญ่หญิงเด้อครับเด้อ เพื่อที่จะมานอนเอาเลข3ตัวครับบัดหาเพิ่นฝันดีเนาะครับเนาะ บัดหาผีที่ล่วงลับไปแล้วมาบอกเลขจะจะ3ตัว นะครับเนาะ บ่าวเอ็มก็มาตาม FC แนะนำล่ะครับมาทายได้เลขเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ตอนแรงๆถ่ายมันค่ำจักหน่อยครับถ่ายมันค่ำจักหน่อย จังสิเตรียมมานอนนอนถ้าติดตามมึงเด้อครับเด้อ ว่าสิฝันได้ตัวใด สามตัวครับจักสิฝันหรือบ่ฝันล่ะก็ท่าเบิ่งครับ ครับผม ไปยังไปกระทาเยอะไหมพุ่นล่ะครับผม ครับถ้ารับชมครับท่านผู้ชม ครับผมเนาะครับท่านผู้ชม เวลานี่ก็ประมาณ4ทุ่มกว่าเนาะครับเนาะ4ทุ่มกว่าครับ เป็นวันพระใหญ่ครับ บ่าวแอมก็เข้ามานอนในห้องกับพ่อหญิงครับ มานอนกับในห้องกับคุณพ่อหญิงพี่ล่ะครับมื้อนี้ ลมหนาวว่อยๆหนาวคักมื้อนี้ <laughs> อาบน้ำเกือบบ่ได้ต้มน้ำอาบบ่วะ <laughs> ต้มน้ำอาบครับบ่าวแอมต้มน้ำอาบใส่หม้อหนึ่งโอ้หนาวครับ มานอนขอเลขวันพระใหญ่วันสำคัญเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าพ่อหญิงเพิ่นก็บ่ได้เลขสามตัวจักเทื่อบ่าวแอมก็เลยมานอนขอเอากับเพิ่น กับเจ้าที่เจ้าทาง กับผีที่ล่วงลับไปแล้ว บ่ว่าสิเป็นผีลูกพ่อหญิง ผีอ้ายที่ผูกคอตายเนาะครับเนาะ เป็นวันพระใหญ่ FC ก็ว่าแนะนำให้บ่าวแอมมาขอโลดมานอนขอโลดวันพระเพิ่นว่า บ่าวแอมก็เลยเข้ามาขอเอาครับ มาขอเอากับเพิ่นเนาะครับเนาะ มาขอเอากับเพิ่น ว่าสิได้ตัวใด คืนนี่มื้อเช้าพุ่นนะครับจังสิฮู้จังสิบอก FC เนาะครับเนาะ กำลังนอนครับท่านผู้ชม กำลังนอนมื้อนี้กลางมุ้งนะครับเด้อกลางมุ้งยุงมันหลายครับ ยุงหลาย ยุงหลายบ่าวแอมก็เลยกางมุ้งบ่ไหวครับ แต่ลมอยู่หันมียุงนะครับ นอนอยู่ในมุ้งนี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมเปิดให้เบิ่งครับ ปึ๊บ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  เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวแป๊บหนึงครับ เปิดมุ้งก่อนครับ เปิดมุ้งก่อนครับ โอ้ยุงบ่ไหวเลย บ่ไหวเลยนอนกำลังรับมิตรซีรีทีมงานครับ ไปหญิงแล้วก็นอนใส่หม้อยใส่เสื้อทหารครับ ใส่เสื้อทหารมานอนนู่นน่ะล่ะ4-5 ทุ่มนั่นล่ะครับช่วงนี้ เสือลายทั้งในครับท่านผู้ชม แต่บ่าวแอมนี่นอนกลางเลยครับหมอนนอนอยู่ตรงกลางหมดครับ นอนกลาง พี่น้อย
ครับผม
ฟันเอาเลขเด้อคืนนี้เด้อ
ครับผม
ฟันเอาเลขไปหญิงเรานอน
ครับผม
มิดซีดีเลย พ่อหยึง พ่อหยึง
หลับแล้วครับ
เงียบซีดีเลยบ่ฮู้เรื่องแต่ก็ย้อนจะ
หลับแล้วครับ
บ่ฝันหลีกเนาะ
ครับผม
นอนมิดใส่หม้อยแนวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เออเดี๋ยวบ่าวแอมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางนอก เบิ่งบรรยากาศทางนอกก่อนครับ อ้าว อันนี้ประตูเพิ่นครับ ประตูเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดดอกบ่ได้หยอดน้ำมัน FC ว่าหยอดน้ำมันแน่ว่าซั่น เสียงประตูนี่ก็ยังดังสยิวคือเก่าครับท่านผู้ชม เข้ากับบรรยากาศครับ อันนี้เป็นตัวยันนะครับ ตัวยัน เป็นพระเป็นหลวงปู่เพิ่นเอามาไว้หน้าประตู กันสิ่งที่บ่ดีเนาะครับเนาะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮือนบอกเลขสามตัวลูกหลานเด้อ บอกเลขสามตัวบ่าวแอมเลาะทุ่งเด้อ ลูกหลานมาขอพักอาศัย มาขอพักมาขอเลขไปให้ FC เนาะครับเนาะ มาขอเลขไปให้ FC ว่าสิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆ แต่ตอนปิดนี่บ่ค่อยดัง แต่ตอนเปิดนี่สำคัญเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ล็อกก่อนครับ ล็อกไว้แหน่จักหน่อย นี่ติบข้าวครับก็กินง่ายๆครับ กินง่ายๆบ่มีอิหยังหลายหรอกข้าวเหนียวนึ่งมา อาหารการกินก็กินเบิดแล้วล่ะโอ้นึ่งไก่บ่าวแอมซื้อไก่มานึ่งอันนี้ก็ต้มปลาค่อครับ ต้มปลาค่อกินเรียบร้อยแล้วครับ นั่นห้องนอนทางนี้ก็เป็นหลังบ้านเพิ่นเป็นหลังบ้านเปิดออกมาเบิ่งกันดูบ่าวแอมนอนบ่หลับเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆมืดตึ๊บเลยครับท่านผู้ชมวันพระใหญ่เลยมื้อนี้แต่หันบ่มีเสียงหมาเห่าครับมื้อนี้ใครอยู่เงียบชิบเลยมองตากผ้าเพิ่นครับบัดหาเพิ่นมาบอก3ตัวเนาะครับเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งก็มาตามคำขอของ FC แล้วล่ะครับเพิ่นครับผมมาตามคำขอของ FC แล้วล่ะถ้ามันได้3ตัวเพิ่นว่าไปนอนเอาโลดเด้อเพิ่นว่าบ่าวแอมก็เลยรบกวนพ่อหญิงเนาะครับเนาะรบกวนคุณพ่อหญิงเด้อครับเด้อให้ FC ทุกคนฝันดีนะครับคืนนี้เด้อให้ฝันดีทุกคนเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมก็สินอนกันครับบ่าวแอมขออนุญาตนอนกันในบาดนี้อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์เพิ่นเขานอนนำกันนี่แหละครับมุดเข้ามานำกันนี่ล่ะแต่ไฟนี่เฮาจะบ่ปิดเนาะเฮาสิปิดไฟบ่
บ่ปิดครับ
ฮะ
บ่ปิดครับ
บ่ปิดไฟเนาะ
ครับผม
เปิดนอนเลยล่ะ
ครับผม
เปิดนอนแล้วอัดสามครับผม อัดสามครับ อัดสาม อัดสามเลยครับ ฝันดีครับท่านผู้ชม ฝันดีครับ ฝันเลขฝันเบอร์เนาะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วเนาะครับเนาะ แจ้งแล้ว บ่าวแอมก็ฝันดีอยู่ครับ ได้เลขสามตัวด้วยครับเด้อ ได้เลขสามตัว ฝันเลขสามตัวอีหลีครับ มานอนเอาเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะ ก็อยู่บ้านพ่อใหญ่หยึงล่ะครับ อยู่บ้านพ่อใหญ่หยึงเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ฝันว่าคนหลายแฮงครับ คนหลายแฮง ผู้เฒ่าผู้แก่จักเด็กน้อยเล็กๆก็เต็มเฮือนเต็มในห้องเลยครับ เต็มห้องเลย มายืนเบิ่งผมโซโลเซเลอยู่ มายืนเบิ่งผมนอนอยู่เนาะครับเนาะ มายืนเบิ่งบ่าวแอมนอนอยู่ครับ นอนอยู่ มาส่องเบิ่ง ในความฝันก็จำได้อยู่ว่า มานอนเฮือนพ่อใหญ่หยึงครับ มาส่องเบิ่ง เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดหรอกครับ บ่าวแอมในความฝันน่ะก็ย่างออกมาทางนอก ใต้กะลางเพิ่น ใต้ตารางเฮือน มีวัยรุ่นเต็มอะยะเลย ยืนค้ำรถมอเตอร์ไซค์ลอกจอกอยู่ สิว่าจั่งใดก็บ่ว่านะครับ สิว่าจั่งใดก็บ่ว่า ในความฝันน่ะก็มายืน เพิ่นก็คุยกัน อันนั้น บาดนี้บ่าวแอมก็สะเดิดตื่นขึ้นมาอีก นอนไปอีกสองเทื่อ นอนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นอนอีกครั้งหนึ่ง ผัดฝันเห็นตัวเลขครับ ฝันเห็นตัวเลข ตัวเลขนี่หลาย หลายตัวเลขแฮงครับ ตัวเลขนี่หลายแฮง มันไหลมานะครับ มันไหลมา ตัวเลขนี่ไหลมายายๆ ยายๆ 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 เลย ในความฝันนี่บ่าวแอมก็บ่ฮู้แล้วว่า บ่าวแอมว่า โอ้ย คันถ้าสิให้เลขอะ ให้บ่าวแอมดีๆ เด้อครับเด้อ บ่าวแอมบ่ฮู้หรอกว่า มันไหลมาแนวนี้บ่ฮู้ จักสิจับใส่ตัวใดเนาะครับ มีเลข เลขหนึ่งฮอด เป็นเจ้าสาว 30 ตัวพุ้นน่ะ ไหลมา ต่อ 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 ต่อกันมาเรื่อยๆ ต่อ ไหลต่อกันมา แต่บ่าวแอมก็เลยว่า บอกบ่าวแอมดีๆ เด้อ เลขนี่เป็นตัวใดนอ บ่าวแอมบ่ฮู้ มันไหลมาแนวนี้บ่าวแอมบ่ฮู้ครับ ว่าแนวนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอก 4 4 2 7 427 ตัวนี้เป็นสีแดงๆ ออกซ้ำๆ ครับ ตัวเลขเป็นตัวแดงๆ ออกซ้ำๆ เด้อครับเด้อ บ่แดงแฮงแต่เป็นออกสีซ้ำๆ 427 427 ครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่บาดนี้บ่าวแอมก็มาฝันอีกเด้อครับ หลังจากบอกเลขแล้ว เพิ่นให้เลขมาแล้ว 427 นอน หลับเคลิ้มไปอีกครับหลับเคลิ้มไปอีก คือสิหลับแน่บ่หลับแน่นะครับ เคลิ้มไปอีก ปัดฝันเห็นปลาครับบัดนี้ ฝันเห็นปลา ฝันว่าได้จับปลาหลายแห่ง ปลาดุกครับปลาดุกมีแต่บักโตซ้ำแขนครับเหลืองอีหุย ปลาดุกปลาดุกใหญ่เทิงปลาดุกเทิงปลาคอน้ำมันข่อน น้ำข่อนจากแค่หน้าบ่าวแอมนี่บ่มีแนวใส่ว่าซั่น เอาเสื้อนี่นะครับ เสื้อนี่หุ้มเอาเลยหุ้มเอาปลาเลยบ่จักปลาคอปลาหยัง ในใจน่ะก็ย้านอยู่ในความฝันน่ะย้านเงียงมันมาปักท้องปักหยังนะครับ ย้านเงียงมาปักท้องหุ้มเอาปลาขึ้นมา มาบัดนี้มาหาสอบปุ๋ยใส่ครับ สิกลับลงไปเอาอีก เห็นมีหญิงสองคน เห็นมีหญิงสองคนกำลังเก็บบักพริกอยู่ครับ กำลังเก็บบักพริกอยู่ ปลาข่อยได้นี่เพิ่นว่า ปลาข่อยได้นี่เพิ่นว่าหน้าข่อยปลาข่อยเพิ่นว่า ปลาข่อยหน้าข่อย เฮ้ยบ่าวแอมก็ได้เอาแล้วเด้อว่าเอ้ยเอาแล้วก็เอาไปโลดเพิ่นว่าซั่น เอาแล้วก็เอาไปโลดเด้อเพิ่นนะให้ไปโลดว่าซั่น เพิ่นก็ให้มา ใส่กระสอบปุ๋ยแบกขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชม นี่ล่ะ หลังจากสะดือตื่นขึ้นมา427มาฝันว่าได้ปลา จับปลาเนี่ย แต่บ่าวแอมนี่เป็นเลขกลางหรือเลขบนก็ไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ปลานี่บ่าวแอมก็ตีเป็น8แล้วครับ สิตีเป็น88ครับ 88 88เนาะครับเนาะ88คักๆล่ะ บ่าวแอมก็สิเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ วันพระวันพระใหญ่ ฝันแปลกๆแนวนี้เนาะครับเนาะ427 427แต่เลขของพ่อใหญ่หญิงนี่สามตัวก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้ว เพิ่นฝันแล้ว แต่บ่าวแอมนี่ก็สิไปสอบถามกับพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งว่าเพิ่นฝันเลขตัวใดสิตรงกันกับบ่าวแอมบ่ แต่บ่าวแอมนี่ ก็มักเลขบ่าวแอมฝันแล้วครับ มักเลขของบ่าวแอมฝันเนาะครับเนาะ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ เอาไปลองซื้อเบิ่งเนาะครับเนาะแต่ก็อย่าซื้อหลายเด้อครับเด้อ <laughs> ซื้อพอได้ฟังพอได้ลุ้นเนาะครับเนาะ แต่ฝันว่าผู้เฒ่ามาเบิ่งมาหุ่มมาล้อมจังซี่ <coughs> อาจสิเป็นลูกชายเพิ่นสิเสียไปก็ได้ครับอยู่ใต้กะลางเฮือน กับพวกหมู่พวกผีตายนะครับ วัยรุ่นเต็มกะลางเฮือนเลยแต่หันบ่ปากบ่เว้าหยัง ผู้เฒ่าก็มายืนเบิ่งบ่าวแอมสะล้อนสะแลนอยู่ครับ ฝันเทื่อสองนั่นเห็นตัวเลขไหลขึ้นมาเลย 427 427ครับ เลขล่างเป็น88เลขล่าง88ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิเขียนใส่กระดาษอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะไปแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ครับ ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมสรุปตัวเลขความฝันบ่าวแอมเด้อครับเด้อ ฝัน 427 นะครับ เห็นเลข 427 นี่ไหลมายายๆ ไหลมา ไหลมา ไหลเลี่ยงกันมาเลย 427 427 แล้วก็ฝันว่าได้จับปลา บ่าวแอมนี่ตีเป็น 88 เด้อครับเด้อ 88 ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะครับเนาะ บัดหามันถืกลอตเตอรี่ บัดหาได้รางวัลใหญ่ครับ หามีโชคมีลาภนำกันครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน ให้มีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ เฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ 428 428 88 88